โอ้โห
สองเต้
ทีเดียว
สองเลยมันมีหกตัว
สองที่ ตามต่อ
ยิงได้ยิงไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่ได้ยิง แล้วฝนก็ตกดังดัง ฟังเสียงไม่ค่อยได้ยิน ยังไม่มีกระเป๋าเลยเนี่ย ในตึกมีตัวนึง
จะไม่มาเลย
ลวก
ตัวชุด ตี
ใช่ใช่
ตัวพี่ มีตัวซ้าย หมด
ไม่น่าแทกออกมาเลยไม่มีมุมยิง
มียาไหมนะ
มีอยู่มีอยู่
เทียบบอท
<laughs> เจอบอทยิงดาวที่กูจะร้องไห้กรากเลย
ไม่รู้ยังไม่ยินเสียง
โอ้เลสโซนโอ้นี่ไง เปิดประตูนี่เลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้เหี้ยฝนตก แล้วโซนก็มาไอ้สัส โอ้โหหนักเลยทีนี้
<laughs>
เรียบร้อยไม่ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
เลือดหมดก่อน
มาผมบอกผมนะได้ยินปะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยินมันวิ่งไหม
ไม่ได้ยิน
ได้ยินนะ มียามีน้ำไหมเอาเข็มไหม
มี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 
เดี๋ยวไว้ทิ่มเล่น ผมไม่ได้ยินเสียงนะ ฝนหนักหนักเลย อ๋อหมอกมันลงไม่กล้าชาร์จไอ้สัตว์เอ้ยอยู่แล้วอะ
ลองสองรอบแล้วนะเนี่ยโอ้ตาย
ผมไม่ได้ยินเสียงแล้วพี่ พี่มัน อ้อมอ้อมฝั่งนี้แล้ว ดาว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  สัตว์ <laughs> ไอ้สัตว์อ้อม
มันดาวอ่ะอะไรก็ตี้มันดิ
ดาวดาว
ตี้มันอยู่ไหน มาละมาละตี้มาละ อยู่ในตึกเอ้ยอยู่อยู่อยู่ในโกดังเนี่ย
หมด
ตีนอกตีนอกระวังตีนอก โอมระวังตีนอกนะ ตีบนเขา แบกกระสุนตั้งห้าร้อยนัดแล้วเนี่ย สบายใจเลย มาอย่างไงแล้วเนี่ยเฮ้ย ใส่เกาะสามมาด้วย
เดียวมีอันเดียวนะนะกล่องเดียว ไม่อยาก พี่แปดห้าวะเก็บเสียง
โอเค มาจากด้านหลังใช่ไหม
แปดห้าหลังเราไม่เก็บเสียงใช่ใช่ใช่ ถ้ามึงไม่ยิงมึงไม่รู้เลยนะ อ๋อมาแล้วหลังโกดัง
สองตัว
อีกตัวสามตัว เหลือตรงคอนเทนเนอร์
ระวัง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  มิตี้มันคอไกลอยู่
ผมต้องคอนเทนเนอร์นะ
ไม่ตายวะ เจ็บหนึ่งอ่ะ
มันวิ่งไปไหน
อ่าโกดังซ้ายโกดังซ้าย
มันมันเจ็บไปสองอ่ะเหลือตัวเดียวอ่ะ น่าดึงเพื่อนวะ
ในโกดังอ่ะ ระวังเลยนะ
เอา เจ็บ
โอ้มีรถชิดมาระวังด้วย รถชิดมานะรถชิดมา รถตรงนี้
Enemies ahead!
ยาหมดวะ
ถอยมา
แป๊บนึงผมไม่มียา เข้าวงไหมเล่นขอบวง
ไปเลยไปเลยหมดแล้ว
ไม่คิดผมไม่ขึ้นวะ ผมยิงดาวคุณภาพเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่าไม่แน่ใจว่าคุณภาพไหม
ผมยิงดาวแล้ว
แต่เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เออจะจะข้ามสะพานหรือจะจะ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าหินหน้าหินหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ยด้านหน้ามี เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตีมันอยู่ไหนวะ
อย่างนี้แล้วมั้ง เราต้องข้ามก่อนนะพี่
อ่ะข้ามไปเลย
พี่ไปไหนวะอุ๊ย ไอ้สัตว์ กำลังจะข้ามเลย
ละ ด้านหลังเหรอ
เออ ปิดบ้านแล้ว
พี่ไม่เห็นตัวนะ
ผมไม่เห็น รอดักไว้พี่มันก็วิ่งชาร์จผม ชาร์จแล้วชาร์จแล้วเนี่ย กินขวา
พี่ไม่เห็นอะ
ขวามือผมอะ
โอ้ย นึกว่ามันจะอ้อมทางนี้ พี่ก็จะอ้อมมายิงทางนี้ หลังหินเหรอ
อืม
เสียเลย บัดซบเอ้ย
มันพี่จะยิงตอนมันวิ่งข้ามมายิงผมไหม แล้วมันไม่ได้ยินเสียงแล้วที่ฝนมันตก
ตัวเดียวได้ห่า แล้วแม่งสเปรย์ซ้ำเลย พี่นี่ก็มันอยู่ด้านบนพี่ก็จะวิ่งมากัก
อ่าพี่พี่เล็งเราล่างเราพี่มันจะวิ่งมาชาร์จผมแล้วมันยิงผมเจ็บไง
อืมอ้าว ต้องย้ายจุดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ยิงซะขนาดนี้
เหลือตีขวายิงสองสองยิงกันอยู่มั้ง
เราต้องไปหามันด้วย โล่งขนาดนี้จะวิ่งอีท่าไหนวะโอม
วิ่งซ้ายล้อแนวแนวขอบอะขอบวงอะเดี๋ยว ไม่ได้อะพี่มันโล่งว่ะ
ก็ต้องตามแนวหินแล้วบอกวะ
อืมวิ่งตามแนวเห็นน่าจะเห็นเราก่อน
เหลือกิตตี้เนี่ย
น่าจะสอง เพราะมันยิงกันอยู่ฝั่งนู้นอะ ยิงกันซ้ายในบ้าน ใช่ไหมขอบ นั่นแหละเมื่อกี้ใช่ผมได้ยินเสียงคึกใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
เออผมได้ยินเสียงพี่จังเหมือนมันคานอะ ใช่ปะ ปอบยิงกันพี่ปะปล่อยไป เราแวงไอ้ตัวเดิมพี่อยู่ <laughs> ใช่เหรอวะ พี่ผมได้ยินเสียงจริงนะพี่มัน
เออดิ
ยี่หลอนเลย
ไอ้นะไอ้ตรงนั้นสองแล้วใช่ไหมรวมเราเป็นสาม
เออ
อยู่ไหนอีกสามล่ะ
เออ ยิงกันฝั่งนู้นนะขวามือที่ยิงกันเนี่ยยิงกันดาวอะ
นี่อีก
แบบปล่อยไปแบบปล่อยไป ถึงยิงได้พี่แต่มัน ดูวงก่อนพี่เข้าวงไปหาเข้าวงอยู่หาเรายิงแม่งเลย ยิงไปเลยพี่
แจ๋ว
ยิงเลยงั้นนะยิงซ้ายยิงซ้ายก่อนตัวซ้ายเยอะ ตัวซ้ายก่อน ซ้ายซ้าย ยิงยิงแล้วมันซ้ำไม่ได้ แต่ตี้ น่าจะดึงเพื่อนวะ
ดึงเพื่อนวะ
รอดักเลยพี่รอดักรอดักเลย มันก็วิ่งมา
ตีในบ้านก็เหลือ
อ่าในบ้านเหลือสองมั้ง
ไอ้นั่นก็สอง
ฝั่งฝั่งซ้ายเหลือสองอ่า สอง เอาตัวขวาก่อนพี่ บอกกันนะเอ้ยวิ่งแล้ว เอาเอาตัวขวา ขวาขวาบ้าน ปล่อยมันช้ากันนี่ไปไปไปโอเคบ้านละระเบิดยัดได้ไหม วิ่งเหรอ ถือปืนแล้วพี่ ในบ้านในบ้าน แชมป์แล้วอย่างเงี้ย อะไรพี่ แชมป์แล้ว
ใช่เปล่า
อยู่ในบ้านเลยพี่ ซ้าย
<laughs> กูมีปืนสำรอง
น่ะอ๋อ
<laughs> กูมีปืนสำรอง <laughs> ไอ้เหี้ยกับสวยแล้วไม่ล่ะโอ้ย
ดีมันจะไม่ตาย มันโดดออกเหรอพี่ใช่ไหม
เออเนี่ย
โดดออกใช่
ซ้ายมือหนึ่งตัว มาคนเดียวด้วย
หนึ่งตี้พี่
ตัว
เฮ้ยกูเห็นมันมาคนเดียวอ่ะ
สองตี้พี่ สองตี้สองตี้
เฮ้ย
โอเค
แยกแยกเฉย
ขโมย ขโมยกันขโมยขโมย
มันมาแล้ว
เดี๋ยว แบกด้วย
ยิงมันพี่ไม่มีปืน เอ้ยมีมีมีระเบิดว่ะ
โอ้โหมันยิงกูแล้วเนี่ย
ดูดู ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
โอเคจัดไปเลย เยดโด เฮ้ยอยู่
เฮ้ยอยู่บ้านนี้พี่
บนบ้านบนบ้าน
เฮียบ้านนี้ไอ้สัส
โอ้ขึ้นไป มันอยู่ดาดฟ้าแหละ
เฮ้ยขวา ปืนวันนี้ เรียบร้อยมีปืนแล้ว
เจ็บเหรอเราอ่ะเจ็บเหรอ
ตัวเดียวเหรอ
ไม่รู้มันโดนไอ้พวกโรงเรียนยิง ระวังด้วยทางโรงเรียน
บ้านนี้สองตัวนะ
โอเค รับทราบ
มีที่อื่นหรือเปล่า
ระวังทางโรงเรียนด้วยนะเจมส์
มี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 
ใครวิ่งมาวะ
อ้าวมันโดนที่อื่นยิงหรือเปล่า
เดี๋ยว เฮ้ย
อืมมีตัวมา
มีคนจะเอาเราเว้ย เฮ้ยรถมาติดรถมาติดรถมาติด <laughs>
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเจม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 ขาดไปด้านหลังขาดไปด้านหลัง เจมขาดไปด้านหลังก่อน
ตายแล้วพี่
มีสโมกเปล่า
มีตี้ข้างหลังมาวะ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
ขอยา ขอยาแล้วเด้อ
อ่ามีแค่แควกห้าอัน
เมื่อกี้มันโดนตี้บ้านยิงอ่ะ
ไป cover อีก
ตัวนึง
พี่
สอง
หน้าที่ผมโอ้โหจบแล้ว
มันมาแล้ว
โดนแย่งหน้าที่วะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
จะเอาว่ะ
อุ้ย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 
ถอยจากจุดนี้ก่อน
ไปล่างเลย
อ๋ออีฝั่งในเมืองนี้ก่อน
วางเส้นสุดท้าย
ว้ายตายแล้ว
ที่ใน
ไอ้เหี้ยกูกูยังไม่มียาอยู่ มีทั้งสองฝั่งเลยพี่
ใช่
ซ้ายก็มาขวาก็มาเมื่อกี้เนี่ย ขวาทางลงรถเมื่อกี้เอ๊ะ น็อกสอง
ในบ้านชุดขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาให้จบ
แล้วตัวในบ้านเราไปไหนวะ
จุดขาวซ้ำ
ตัวในบ้านเราว้ายเฮียในบ้านเราจริงอะ
หมดพี่
โอเค ดึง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  อ้าว
เป็น
ดึงอะไรอ่ะ
ตาย
ไรพี่
มันซ้ำเลย
ยาไม่มี
อ่อนแอว่ะ
มียาที่ไหนแล้วพี่
เคลียร์ของแป๊บหนึ่ง โอเค
โอมโอมโอมเฮ้ยเย็ดเป็ด
ไง
อือหือ
แล้วถามว่าตรงไหนก็ตรงนั้นแหละมันมาไง
เอาใช่ไหมมึง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้มี เอ็ม สองสี่ว่ะ พี่มันน็อกมันน็อกเหมือนกันน็อกไปหนึ่งพี่เหมียวเหลือตัวหนึ่ง เจ็บมาก เอ้ายังเหลืออีกเหรอ
ว้ายตาย
ตายเลยเหรอพี่ยังยังไม่ตาย
ยัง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 
ไอ้สโมกว่ะ
ใช่อยู่ดาวสโมกด้านหลัง
นี่ตรงสโมกตรงสโมกจริงด้วยกระโดดอยู่
โอ้ยสองตัว
น้องอีกหนึ่ง
มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง
ขวาพี่
ว้าวเจ็บแล้ว
โอ้ เดี๋ยวแบก ไม่ต้องสโมกแล้วตายก็ตายเลยในวันนี้ <laughs> หมดแล้วยา
เอาแบกมา หารู้จากพวกมันได้ ภาระยังอยู่วะเย็ดเคเอาเรื่องวะ
ภาระอยู่
อยู่อยู่
ตีตีมาตีหลักละ
อ๋ออ๋อเอาเนิน
ที่ภาระ
เป็นตีภาระ
นี้แล้วกัน
พี่ชอบชื่อมาภาระ อ่านชื่อตัวเองหิวตลอดเลย
น่าจะอยู่ในบ้านกันหมดอะ
อ๋อนี่ไงตัวตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้แม่งยังไม่ทัน บ้านนี้ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
โอเค
วันนั้นเอดับ
อยู่ดาดฟ้าชั้นสามโดดลงมาแล้ว
บ้านด้านนอกเหรออ๋อนอกโซนด้วย
วันนั้นเอดับ เอดับเอดับเรียบร้อยเปิดจุดเรียบร้อยมืดมืดหมดเลยไม่โดน
ภาระภาระโซน ภาระโดนโซนว่ะ
วู้
เรียบร้อย
ยิง
โดนกี่นัดครับ
นี่ไงบ้าล่ะ
นี่ครับผม
ล้มแล้วต้องซ้ำ สวยงามมากเจม
ต้นไม้ต้นต้นนี้
เอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้เหงา
กำลังไปพี่
ลงบ้านซ้ายนะพี่
ฉันมันคนธรรมดา เฮ้ยตกลงมันไม่เหงาเหรอ
ดอกฟ้ามันสูงเกินไป
เพื่อนมาเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบ
ชุบขึ้นยังเนี่ย
ครับเพิ่งมาเพิ่งถึงเพิ่งมาถึงพี่
นะพี่ โอ้โหโอ้โหทุกนัด เรียบร้อยเอดับ
ตรงไหนเนี่ยพี่
บ้าน
เดี๋ยวบ้า
บ้านซ้ายโอ้โห กำลังยิงอย่างเมามัน
หาได้ปะล่ะ
อยู่หลังเนินอยู่หลังเนิน
หมวกสามเป็น ไงครับ
ระวังด้วย แล้วหัวกระต่ายโง่ๆเลยกู
ไอพี่หมวกสามยังมีอยู่ไหมเหรอเหลือเหลือหน่อยเอง
หลังเนินก่อนพี่
เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว
ระวังซ้ายนะซ้ายมีตัวอยู่นะ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ซ้ายทางอ๋อ น่าจะเนินซ้ายปะไม่ยิงที่เหนือ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตรงตรงระเบียงเนี่ย
แป๊บหนึ่งปั๊มยาอยู่
เสื้อขาว วงอยู่ตรงนี้
ปุ้ง ลง
เฮ้ยพี่ข้างพี่
มางี้ก่อนเจมส์ดันมางี้
หัวหายเลยกู
นี่สเต็ปเดิม
<laughs> ออกไปโดนยิงเหรอ
ข้างขวาข้างขวาตัวเมื่อกี้แหละตัวที่ชุบเมื่อกี้เนี่ยพี่ จำจำ เอ็ม สอง A M A M K ไม่ได้มันถือ เอ็ม เค วิ่งมาอยู่
นี่ตายซะมึงไอ้เหี้ย
เนี่ยตัวนี้แหละ ใต้เลยเหรอพี่
ตายตายตาย
ตี้มันชาร์จโกดังไปแล้ว
ตีมันชาร์จโกดังไว้ก่อนไง
ไอ้ตี้ตี้แยก โอ้โหเรียบร้อยประตูเป็น้รู
ไอ้เหี้ยเอ ยเรียบร้อยเลยประตูมีแรงดึงดูด เจมวิ่งไว้เจม
เล่นหินซ้ายเออหินหน้าเออ
เห็นนี้เห็นนี้เห็นนี้อ่า
เดี๋ยววงหน้าจบมาแต่กับวงจบนี่ก็เล่นได้นะ
สวย เราเนี่ยทำเซียนเหมือนเรียนมา
วิ่งอยู่ในโกดัง
เล่นกันเข้า
ภาระ
เฮ้ย
เล่น
ว่ะโอ้
ภาระ
กันเข้า
โห
ยังอยู่อ่ะ
โอ้ยภาระแม่งเอาเรื่องว่ะอีแม่ง
เฮ้ยภาระมันยิงเอดับล่วงว่ะ
ตัวไกลนู่นนี่กำลังวิ่งมา
โอเคปล่อยมันก่อน
ซ้ำนี่ว่ะ
เรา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 เป็นพวกแนวหลัง
อีกคนหัวหมีอีกคน
คาบุกิ ไม่ไม่ไม่มีหมวกเลยนี่หว่า
ไอ้ ก็ มีอะไรเหรอนั่งหูแหลมอยู่เนี่ย
แล้วเอากูดังเข้าวงไปนะ
โอ้ยกูดังว่ะ เจมระวังอะ
ปล่อยมันช้ากันนี่แล้วค่อยๆย่องไปโกดัง
กูดังเข้าไม่ได้พี่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้กูดังผมบอกเข้าไปเล่นเล่นออกยากเลยแหละ
ไม่ก็ต้องเข้าไปยิงมันอยู่ดีอะ ไม่ก็ต้อง ถ้ามันยิงคนอื่นอยู่อะวิ่งเข้าได้นะ ไม่กับตีอื่นอยู่อะเชี่ยภาระจริงวะ มันน่าจะดึงเพื่อนภาระมันร่วง
หน้าผม หน้าผม หาแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนอนพี่ อ่านเข้าไป โอ้โหกระต่ายก็ใหญ่
หาแล้วพี่
ตาย สองตัวเลย
เดี๋ยวตัวเดียว
เฮ้ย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  เฮ้ยนอนดิ
อย่าลุกพี่อย่าลุก
อย่าโลกปั๊มยาดิลูกหูก็ตายอย่าแหลม ส่วนไอ้ภาระไปแล้วเว้ย มึงไม่เป็นภาระทีมแล้ว
เดี๋ยวตี้มันเดี๋ยวตี้มาแล้ว
ไอ้เจมเอายังไงดี
ขาแล้วพี่ออกยิงพี่ด้านล่าง วันนะ ตัว ตัว
แจม
ฮ่า ภาระเหรอมึงภาระ
ตายภาระเหรอมึงอะ
บอกว่าพี่ไม่เสียหลักชนะก็เกิด
<laughs>